โสดาบันประกอบพร้อมแล้ว ด้วยอริยมรรคมีองค์8สารีบุตร ที่มักกล่าวกันว่าโสดาบันโสดาบันดังนี้ เป็นอย่างไรเล่าสารีบุตร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านผู้ใด เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยอริยมรรคมีองค์8นี้อยู่ ผู้เช่นนั้นแลข้าพระองค์เรียกว่าเป็นโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้พระเจ้าข้า สารีบุตร ถูกแล้วถูกแล้ว ผู้ที่ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยอริยมรรคมีองค์8นี้อยู่ ถึงเราเอง ก็เรียกผู้เช่นนั้น ว่าเป็นโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้